ช่วงไฮโซชี้รวย
คุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในช่วงของไฮโซชี้รวยครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากพี่ยงยุทธปิ่นทองครับจากศูนย์สอยดาวจังหวัดจันทบุรีสวัสดีครับ พี่ยงยุทธนี่คิดอย่างไรครับถึงร่วมเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจฮอไรซอนครับ
ก็เห็นโอกาสนะครับ
ครับ
เนื่องจากว่า ธุรกิจที่ผ่านๆมาเนี่ยก็คือผ่านมาหลายบริษัท
ครับ
แล้วก็ ไม่เคยเห็นมีบริษัทไหนที่ เรียนเชิญผมทำธุรกิจลักษณะแบบนี้นะครับให้โอกาสกับผมแบบนี้
ครับ ครับ
นะครับ
จากการที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของฮอไรซอนแล้วอะไรที่พี่ประทับใจมากที่สุดครับ
โดยเฉพาะตัวสินค้านะครับ
ครับ
ตัวสินค้าเนี่ย ขายง่ายนะครับเชียร์ออกก็ง่ายและเป็นเป็นสินค้าที่จำเป็นกับเกษตรกรจริงๆ
เมื่อได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวฮอไรซอนแล้วแล้วก็มีการไปบอกต่อแนะนำเกษตรกรท่านอื่นๆให้ได้ลองใช้และผลตอบรับกลับมานี่เป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ได้รับคำตอบรับมาดีนะครับ
ครับ
เขาบอกว่าเห็นผลได้เร็วมากเลยไม่ต้องคอยนาน
อืม ครับ
สามวันเจ็ดวันนี้ก็เห็นผลแล้ว
แล้วในพื้นที่ทางเขตอำเภอสอยดาวและก็จังหวัดจันทบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับโดยส่วนใหญ่จะเอาผลิตภัณฑ์ของเราไปใช้กับพืชการเกษตรทางด้านไหนบ้างครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นพวก ลำไย
อืม
นะครับแล้วก็ยาง
ครับ
ครับ
จากการที่พี่เป็นนักธุรกิจที่มีประสบการณ์เยอะครับและตอนนี้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวฮอไรซอน มีนโยบายหรือแผนการทำอย่างไรที่จะทำให้ฮอไรซอนในพื้นที่ของเราประสบผลสำเร็จครับ
ภายในองค์กรตอนนี้ก็กำลังมี ศูนย์อำเภอ
ครับ
กลางเคียงก็ประมาณสอง สองสามอำเภอครับตอนนี้กำลังขยายอยู่
อืม คือทำงานกันอย่างเป็นทีมงาน
ครับผมเป็นทีมงานครับ
ครับแล้วทางพี่ยงยุทธเองให้การสนับสนุนทีมงานยังไงบ้างครับ
ก็ช่วยในการ support เกี่ยวกับเรื่องสินค้า
ครับ
นะครับเป็น center ให้กับสินค้าให้ให้ให้กับในทีมงาน ครับ
ในกรณีที่มีคุณผู้ชมที่รับชมรายการอยู่ทางบ้านครับสนใจอยากจะติดต่อศูนย์อำเภอสอยดาวครับจะสามารถติดต่อพี่ยงยุทธได้อย่างไรบ้างครับ
ทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า แปด ห้า สถานที่ตั้งนะครับ
ครับ
ศูนย์อำเภอสอยดาวก็ตรงข้ามกับธนาคารกรุงเทพสาขาสอยดาวครับ
ครับ
ตัวอำเภอสอยดาวเลยครับ
ครับติดต่อได้ตลอดเวลาเลยนะครับพี่ยงยุทธพร้อมที่จะให้ข้อมูลในขณะที่ตอนนี้นะครับเห็นแล้วว่าผลการใช้นั้นดีแต่เชื่อว่ามีหลายคนครับเกษตรกรที่รับชมรายการอยู่ทางบ้านลังเลใจอยู่ครับอยากจะลองใช้แต่ยังไม่กล้าครับพี่ยงยุทธจะมีคำแนะนำอะไรกับเขาบ้างครับ
ก็ไม่ลองไม่รู้ครับแต่ถ้าลองแล้วจะรู้ว่าสุดยอดครับ
ครับ สั้นๆ แต่ได้ใจความครับสำหรับคุณผู้ชมที่รับชมรายการและก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของ ฮอไรซอน พี่ยงยุทธเองก็บอกแล้วนะครับว่าถ้าลองแล้วสุดยอดความสุดยอดแบบนี้ท่านจะไม่ทราบได้เลย ถ้าหากว่าท่านไม่ได้ลองสำหรับวันนี้ในช่วงของไฮโซชี้รวยนะครับต้องขอขอบคุณพี่ยงยุทธปิ่นทองเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการ แล้วก็มาร่วมสกิดต่อม อยากจะให้คุณผู้ชมอยู่ทางบ้าน อยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเกษตรกรแบบอินทรีย์ เพื่อเป็นการจุดประกายความหวังให้สมกับสโลแกนของทางฮอไรซอนครับขอบฟ้าแห่งความหวังพลังแห่งความสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยตัวของท่านเองครับขอขอบคุณพี่ยงยุทธปิ่นทองเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับข้อมูลดีๆครับขอบคุณครับ